เตาแก๊สเตาไฟฟ้า
อ่า
เตานี่ไอ้กล้วยนี่ก็จะมีให้เลือกสองอย่างบาง
นี่เมื่อก่อนที่ยัดเมื่อก่อนใช้เตาแก๊สมีเตา
บางลูก
อ๋อ
<laughs> มีปัญหาก็เลยกลับมาอยู่บ้านค่ะ
ขายกล้วยดีกว่า
ใช่ค่ะ
แล้วลูกค้าเป็นไงฮะตอนเนี้ย
ลูกค้าตอนนี้ก็ลูกค้าเก่าๆก็กลับมาใช่สั่งเหมือนเดิมตอนนี้ก็จะ
กลับมา
เริ่มมีลูกค้าที่ใหม่
ปกติเราขายเรื่องวันเมื่อก่อนเรื่องวันแล้วแล้วกี่กล่องหรือกล้วยประมาณเท่าไหร่ฮะ
กล้วยประมาณเท่าไหร่ประมาณ เป็นหวีนะคะเป็นหวีก็ประมาณสามสิบหวี
อ่า โอ้โห
เยอะเนาะ
เยอะมาก
บางทีมันเป็น
นาแหล่งท่องเที่ยวของตำบลเราค่ะตำบลเนินหอม
เมื่อคืนนี้ดูในเฟซเจอ
อืม
ขายมานานแล้วไม่รู้
ขาย
นี่เริ่มมาขายใหม่นี่ประมาณอาทิตย์นึง
เพิ่งเริ่มมาขายได้ ได้อาทิตย์เดียวเองค่ะ
อาทิตย์
ไปได้ไอเดียนี้มาจากไหนฮะ
ไอเดียนี้ก็ดูจาก YouTube เหมือนกันค่ะ
ดู YouTube เหมือนกันนะ
ค่ะ แล้วก็ดูดูเขาไปเรื่อยๆพัฒนาว่าเออ ปกติแล้วย่างกล้วยมันอาจจะเสี่ยงฝาดบ้างอะไรบ้างเนี่ยค่ะเราก็เลยเปลี่ยนมาแบบอบก่อน
อ๋อ อ๋อ
ก่อนแล้วก็เอามาย่างค่ะ
อ๋อกล้วยเราต้องต้องอบก่อนเหรอแล้วถึงมาย่างอีกทีหนึ่งแล้วถึงเอาไปทับ
ค่ะ ใช่ค่ะปกติเมื่อก่อนนี้หนูย่างมันจะออกฝาดนิดนึงบางทีบางทีกล้วยมันมาไม่เหมือนกันนะคะ
อ๋อ แสดงว่าการอบก่อนนี้เป็นวิธีการแก้ปัญหาเรื่องกล้วยฝาด
ใช่ค่ะ
มี
ถ้าลูกใหญ่ก็สามลูก ส่งเอง มีไลน์แมนด้วยค่ะ
อืม
สำหรับคนไปส่งไม่อยู่ใครจะขาย
แต่ตอนนี้ นี้ก็จะมา
ไม่รู้ชื่อจริง
พันชิตาสุด
ไหน
ชิตา เราเป็นลูกแล้วก็ผ่าครึ่งแล้วก็ยัดไส้
อ๋อ นะฮะชุดนี้
หนึ่งร้อยบาท กล่องละสามสิบห้าบาท
แต่ถ้าสามกล่องก็หนึ่งร้อยบาท
สามใช่ค่ะ
นี้บวกค่าส่งไหมฮะ
ไม่บวกค่ะ
อ๋อโอเคเลย อ๋อลูกค้าแถวไหนบ้างคะเนี่ย
ส่วนมากจะเป็นในเมืองค่ะ
โอ้
แล้วก็มีแถวเนินหอมไปทางเขาใหญ่อะค่ะ
วิ่งไกลนะ
ค่ะ
คุ้มไหมฮะเนี่ย
ไม่คุ้มแต่ว่าก็ดีกว่าเราอยู่เฉยๆอะไรเงี้ย
อ๋อ
ปกติก็มีงานประจำทำอยู่ค่ะ ถ้าถึงมีกล้วยกล้วยสุกเราถึงจะขาย
อ๋อ
เราไม่ได้วิ่งหากล้วยข้างนอก
อ๋อ อ๋อกล้วยนี่ก็เราก็ปลูกเอง
ใช่ค่ะ ปลูกเองด้วยแล้วก็มีเขามาส่งบ้าง
มาส่งบ้างอ๋อ
ค่ะแต่ตอนนี้ลูกอยู่กับแฟน
อืม
นานๆมาที
อ๋อ
สบายสบายรับออเดอร์วันนี้ส่งพรุ่งนี้
อืม
รับตั้งแต่ตอนบ่ายๆเนี่ยค่ะ ถึงเวลาเราก็ทำอย่างเดียว อยู่บ้านเฉยๆก็ รับไลน์แมนด้วย
ใช่เป็นบทเรียนเหมือนพ่อเหมือนแม่
ใครจะเหมือนพ่อเหมือนแม่เรา
เออใช่
เพราะแม่เขาก็
โอเคครับ